คุณผู้ชมคะวันนี้ศาลอาญาได้อ่านคำพิพากษาคดีที่แกนนำกลุ่มกปปส.ชุมนุมขับไล่รัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อปี 2556 จากคำพิพากษาทั้งแกนนำและแนวร่วม 26 คนถูกตัดสินจำคุกและในจำนวนนี้ 8 คนไม่ได้รับอนุญาตให้ประกันตัวค่ะ ศาลอาญาอ่านคำพิพากษาคดีแกนนำกลุ่มกปปส.ถูกกล่าวหาว่ามีความผิดฐานร่วมกันเป็นกบฏและข้อหาอื่นๆจากการชุมนุมขับไล่อดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อปลายปี 2556 ถึงกลางปี 2557 ศาลพิจารณาว่าพฤติการของจำเลยไม่เป็นความผิดฐานกบฏและก่อการร้ายแต่มีความผิดตามข้อกล่าวหายุยงให้เกิดการหยุดงานเพื่อบังคับรัฐบาลร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาร่วมกันมั่วสุม 10 คนขึ้นไปร่วมกันบุกรุกสำนักงานผู้อื่นในเวลากลางคืนร่วมกันบุกรุกอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นร่วมกันกระทำการโดยไม่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายจึงพิจารณาจำคุกอดีตแกนนำและแนวร่วมรวมทั้งสิ้น 26 คนระยะเวลาต่างกันตั้งแต่ 4 เดือนถึง 9 ปี 24 เดือน นางทยาทิพย์สุวรรณอดีตแกนนำกลุ่มกปปส.เปิดเผยภายหลังฟังคำพิพากษาของศาลว่าพร้อมจะสู้คดีต่อในชั้นอุทธรณ์
ตามกระบวนการของกระทรวงของกระบวนการยุติธรรมแล้วก็คง ยื่นเรื่องขออุทธรณ์ต่อไปค่ะ
แบบนี้ท้อไหมครับกับผลต่างๆที่ออกมากับกำลังใจต่างๆ
ก็เป็นเรื่องปกตินะคะการเมืองก็ เราทำไปเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเชื่อแล้วยังยึดมั่นว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เป็นอุดมการณ์ของพวกเราการต่อสู้ทุกคนนะคะ ก็ ในเมื่อผลมันออกมาอย่างนี้ก็พร้อมรับค่ะ ทุกคนก็กำลังใจดี
ในกลุ่มแกนนำและแนวร่วมที่ถูกจำคุกมี 8 คนที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ประกันตัวทำให้จำเลยถูกคุมตัวไปคุมขังอย่างเรือนจำพิเศษกรุงเทพระหว่างรอส่งคำร้องขอประกันตัวให้ศาลอุทธรณ์เป็นผู้พิจารณา จำเลยทั้ง 8 คนประกอบด้วยนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตเลขาธิการกลุ่มกปปส.แกนนำคนสำคัญในการเคลื่อนไหวทางการเมืองณขณะนั้น นายพุทธิพงษ์ปุณกัน นายณัฐพลทีพสุวรรณ และนายถาวรเสนเนียม อดีตแกนนำกลุ่มกปปส.และยังเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลปัจจุบัน ส่งผลให้ทั้ง 3 คนต้องพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรี นอกจากนั้นยังมีอดีตแกนนำและแนวร่วมอย่างนายชุมพลจุลใส นายอิสระสมชัย นายสุวิทย์ทองประเสริฐ หรือพุทธอิสระ และเรือตรีแซมดินเลิศบุตร ศาลยังมีคำพิพากษาตัดสิทธิ์ เลือกตั้งคนละ 5 ปีก็คือนายชุมพลจุลใสสสพรรคประชาธิปัตย์นายอิสระสมชัยสสพรรคประชาธิปัตย์ นายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุวิทย์ทองประเสริฐเรือตรีแซมดินเลิศบุตรนายสำราญรอดเพชรและนางชยาทีพสุวรรณ